เดินทางมาหลังอบตโคคลานนะครับ มาเอาต่อที่ นาของพ่อใหญ่หยวกครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วครับ อยู่ที่กอไผ่ครับ
สวัสดีพ่อใหญ่ไอ้ต่ออยู่ทางไหนต่ออยู่ทางไหนบักแอนบอกให้มาเอาต่ออยู่กอไผ่
เออจักเดินกอไผ่จะมันอยู่ด้านอันจะมันอยู่ด้านไหน
มันอยู่นี่ปะ
มันนู่นนู่นมันอยู่ทั้ง
อยู่ทั้งผุนมั้ย
เลาะของตะกอนทั้ง
เดี๋ยวโทรหาก่อน
นี่ครับต่อหัวเสือครับ อยู่บนกอไผ่รังใหญ่เลยครับ สงสัยใกล้จะล้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ลูกเยอะไหม
โลกครับเต็มเลยบ้าง
วันนี้เตรียมพร้อมครับ เป็นมือถ่ายครับ ต้องป้องกันตัวให้ดี สุขภาพไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ยังไม่แข็งแรงครับ
เดี๋ยวบอกเขาก่อนเดี๋ยวเพิ่งออกมาเด้อ ไอ้
เดี๋ยวเดินไปบอก
อย่าเพิ่งออกมาเนอะ
ด้านในก่อนให้เขาหลบก่อนครับ
อย่าเพิ่งออกมาเนอะ สักสัก สักยี่สิบนาทีเด้อ สักยี่สิบนาทีค่อย ค่อยออกมา เอาเลย เอาเดี๋ยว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 
วันนี้ก็มาเจอรังเอาง่ายๆนะครับ สบายๆนะครับ ที่โล่งแจ้งนะครับ สามารถ เอาลงมา เด็ดเอาเลยครับ อย่างนี้ครับ สบายๆครับ แม่เยอะอยู่ครับ วันนี้ วันนี้มาสองคนครับ กับวิชัยแป้นประหลัดกับผมนะครับ Pong KoKlan ครับ วันนี้ผมเป็นมือถ่ายครับ พอดีผมเพิ่ง จาก หายจากอุบัติเหตุมาครับ ก็ยังไม่พร้อมปฏิบัติงานนะครับ ก็ มาสองคนครับ นี่ครับ ผลงานการเอาต่อครับ รังสวยงามครับ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ครับรังที่สองต่อหัวเสือ อยู่ในซุ้ม พี่น้องกัมพูชาครับ วันนี้มาเอาที่ซุ้ม คนงาน พี่น้องกัมพูชาครับ นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับที่ช่องของเรานะครับ หรือจะโทรมาใช้บริการที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า หก ห้า สอง หนึ่ง ครับ ใช้บริการได้นะครับ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสวัสดีครับ